ชื่ออาร์ตครับ ปัจจุบันเป็นมัคคุเทศก์อาชีพครับผม ก็น้องน้ำนิ่งเนี่ยนะครับเขาเป็น รุ่นน้องที่คณะ นะครับแล้วเราเป็นเพื่อนกันใน Facebook ครับผมมีอยู่วันหนึ่ง เขาโพสต์ขายกล้องนะครับกล้องฟรุ้งฟริ้งแล้วพอดีว่าอาร์ตเนี่ยก็อยากจะได้กล้องเอาไว้ให้น้องก็เลยทัก inbox ไปหาเขาครับเราก็เลยได้คุยกัน เราคบกันมาประมาณ3 ปีครับผม หลังจากที่เราได้คุยกันพักหนึ่งนะครับผมก็ได้เซอร์ไพรส์เขาด้วยการซื้อตั๋วเครื่องบินนะครับแล้วก็ลงโรงแรมเนี่ยไปที่จังหวัดกระบี่ครับผมพาเขาไปเที่ยวครับ อุปสรรคสำหรับตอนคบกันเหรอครับตอนแรกเขาค่อนข้างจะเอาแต่ใจนะ สั่งอะไรไม่ค่อยฟังเหมือนเด็กอะครับจนผมต้องค่อยๆสอนเขา ประทับใจตรงที่เขาค่อนข้างจะเป็นคนน่ารักแล้วก็เหมือนเด็กตลอดเวลาครับผมก็เลยชอบเขาตรงที่ตรงนั้นครับ สำหรับเจ้าสาวนะครับก็อยากบอกว่า พี่อาร์ต รักน้ำนิ่งมากนะครับก็อยากให้ ได้น้ำนิ่งมาเป็นคู่ชีวิตครับ วันนี้ตั้งใจจะ ไปขอเจ้าสาวที่สนามบินครับผมเพราะว่าเราทั้งคู่เนี่ยทำงานเป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์ด้วยกันนะครับก็เลย รู้สึกว่าสนามบินเป็นที่ที่สำคัญนะครับทั้งการพบเจอและก็ลาจากครับ ตัวเจ้าสาวเองอ่ะตัวน้องน้ำนิ่งเองเนี่ยเคยบอกเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเขาอยากจะ ได้รับเซอร์ไพรส์การขอแต่งงานสักครั้งหนึ่งครับเราก็เลยตั้งใจจะทำให้เขาในครั้งนี้ วันนี้เรากำลังจะไปไหนครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปขอน้ำนิ่งแต่งงานครับ ที่ไหนครับ ตอนนี้เรากำลังมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ พี่ก็ถือป้ายเดินออกไป พาดอกไม้น้ำนิ่ง แหวนและคุกเข่า เสร็จก็ นิ่ง
พี่อาร์ตตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นครับ สั่นไปหมดแล้วครับ
จะพูดอะไรบ้างอ่ะ
ปกติไม่เคย ทำอะไรแบบนี้มาก่อน ไม่รู้จะพูดอะไรยังคิดคำพูดไม่ออกเลย นี่ไงเขามาให้ดอกไม้มารอรับกลับบ้าน รอรับกลับบ้านเป็นอะไร เราอยู่กันประมาณ3 ปีแล้วนะน้ำนิ่งเรามองอนาคตนี่เขาตื่นเต้นมากเลยนะพูดตรงๆ เราสร้างอนาคตด้วยกันนะเว้ยเราคิดกันหลายๆอย่างใช่ป่ะแล้วแบบ เฮ้ยเขามองว่า3 ปีที่เราผ่านมามันผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะใช่ป่ะแบบเฮ้ยทั้งเจ็บทั้งทุกข์ทั้งสุขอะเราไปเที่ยวมาเป็นร้อยที่เลยนะเว้ยเขาก็แบบ เฮ้ยเขาอาจจะเคยมีใครมานะเว้ยแต่พอเขาเจอตัวเองอะแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ย เขาอยากจะหยุดตรงที่ตัวเองอะแล้วเขาแบบ อยากได้ตัวเองเป็นแม่ของลูกเขานะเว้ยรู้ป่ะเขารู้สึกดีที่มีตัวเองอยู่นะเว้ย ยังไงก็วันนี้เขาว่าเขาก็ตัดสินใจได้แล้วล่ะว่าวันนี้เขาต้องบอกตัวเองเนาะ นี่เป็นแหวนมั่นเนาะ น้ำนิ่งแต่งงานเขานะ ผมมือซ้ายหน่อย
ว่าฉันรักเธอโดยที่ไม่รู้จัก และฉันรักเธอตั้งแต่แรกพบหน้า มากมายจนข้างในต้องระบายออกมา ให้เธอ
พูดได้แค่คำว่า
ได้ยิน ว่าสำหรับฉันนั้นเธอคือทุกสิ่ง
แล้วนะ
เป็นแรงบันดาลใจเป็นทุกๆอย่าง